สวัสดีชาว MOBA ของเราทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับรายการ ROV โคตรจะว้าวุ่น ก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าวันนี้ก็จะมาเล่นเกม ROV กัน แต่จะเล่นแบบธรรมดาก็จะง่ายเกินไป เราจะมี challenge เล็กๆ น้อยๆ มาให้ทุกคนนะครับ และ challenge ของเรานั้นก็คือ เราจะให้ผู้เล่นทั้งสองทีมสุ่มตัวละครจากวงล้อที่ผมได้เตรียมไว้ผลัดกันสุ่มทีมสีแดงและทีมสีน้ำเงิน ผู้เล่นจะต้องสุ่มทั้งฮีโร่ spell และจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือกติกาพิเศษ เมื่อสุ่มแล้วก็จะนำออกจากวงล้อเพียงแค่ฮีโร่และกติกาพิเศษ ส่วน spell นั้นอยู่คงเดิม ถ้าทั้งสองทีมพร้อมแล้ว ไปเริ่มสุ่มกันครับ ขอตัวดี
เอาเว้ย
ผมเอง
พูดอะไร
ไม่โทษไม่โทษไม่โทษ
เฮ้ยเฮ้ยพูดอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยาวอัน ดีๆวะ มา อะไร
อีชา
วะ ตัวอะไรอ่ะ
รีมูฟได้รีมูฟได้
ต้นไม้เหรออะไรอ่ะ
มา spell เลย
มา
เอาเว้ย พอได้แล้วกูจะเล่นได้ไหมไอ้เหี้ย
อะไรวะ อะไร เริ่มกดเลย
เฮ้ย
อุ้ยเหี้ยน่ากลัว ขอแค่ที่สักตัวได้ไหม
โอ้เล่นไงอ่ะ คือตัวแบกและความหวังของ
เดี๋ยวผมจะขยี้ฝั่งแดงให้ราบคาบ
พูดอะไรอ่ะ หาแตงโมให้เจอก่อน
มา
ขอพี่
ไม่เอาตัวอะไรก็ได้
สุ่ม spell ครับตอนนี้ คืออะไรวะ มันคืออะไร
ป่ามันคือป่า
ป่าที่เราเอาเข้าป่า
เดี๋ยวกูเอาเข้าป่า เข้าป่า เข้าป่า เข้าป่ากู นี่น่ากลัว
เล่นมือเดียว
นี่น่ากลัวสุด ไม่มีประโยชน์ เอามึงถอดเลยมึงถอดเลยถอดเลย
ถอดรูนออกมาเลย
สุ่มกันเสร็จแล้วไปเจอกันในสนามรบ ไปเลยไหมไปเลยไหม
พร้อมมา
มาพร้อม
พร้อมครับ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อม
พร้อมแล้วก็ไป
เฮ้ยกูเดินไงเนี่ย
เดิน
จัดเล่นมือเดียวอ๋อ
เอานิ้วก้อย
โอ้ยเหี้ย
ไปไหนเนี่ย
ไปไหนก็ได้ที่มันอยู่ทีมเดียวกันอ่ะ
ไปไหนก็ได้ค่ะที่ไม่ไปตาย
อยู่ในป้อมไว้เกลเกลอยู่ในป้อมไว้
อย่าเพิ่ง
เราอย่าเพิ่งบวก
อย่าไปกลัวน้อง
เฮ้ยมันตีป้อมแล้วล่าง
ทีเดียวถอยถอยถอย
ไม่อย่าไปกลัวโอ๊ยผิด
ล่างหน่อยล่างหน่อยเกลไปช่วยวิ่งไปช่วยล่างหน่อย
ไม้มาล่างทำไมไม่มีอะไรข้างล่าง
ไปลุมล่างเลยไปลุมล่าง
พูดอะไรกันวะพูดอะไรกันวะ
ไม่มีอะไร
เฮ้ย
ไอเตี้ยโดนกูไอเตี้ยโดนกู
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ยไม่มีใครช่วยข้างบนเลย
ไอ้เหี้ย
อุ้ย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 หนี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 
บนตรงไหนเพื่อน
เออมาแล้ว
ไอ้คาปิบาร่านี่ใครวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมั่วมั่วมั่วโอ้ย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 
มาดิมาดิมาดิเฮ้ยป่ามันป่าเว้ยมันป่าเว้ยมันป่าเว้ยมันป่า
อลิอลิ
มันป่าเว้ยมันป่าเว้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยป่าเว้ยป่าเว้ยตัวหลุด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 มาตีตีตีเว้ย ถอยทับถอยทับถอย
มิเกลอยู่ไหนวะ
มิเกลนี่มิเกลอยู่
เออมิเกลอยู่ไหนอะ
ไอ้เต้นบอกกูเรื่องมองไม่เห็นแผนที่ว่ะน้อง ได้มึงอยู่เลยล่างเลย
เฮ้ยโหมองหน้าจอเลย
เฮ้ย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 
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
กรรมการ
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
อยู่บนสามเลยเฮ้ยมันตีดาร์
มันเออ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยโดน
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยลำบากจังเลย ตายแน่ตายแน่
โอ๊ยคนเดียวแต่กูเก่งจังเลย
โอ้โหเยี่ยมเลยกูจะตายกูจะตายกูจะตาย
มองไม่เห็นนะนี่
มานี่เลยพี่กะปิพี่กะปิมานี่
อะไรอะไร เฮ้ยใครช่วยกูได้อะไร
เฮ้ยตัวโกงไอ้เหี้ยตัวโกง
เย็ดแค่โดนกูโดนคนเดียวเลย
ตัวโกงบีไหวเปล่าบีไหวเปล่า ไหวพี่ไหวพี่ไหวพี่ไหว
เอามือเดียวนะเนี่ย
เฮ้ยพี่มือเดียว
นี่เล่นมือเดียวเหมือนเล่น8 มือโอ้ย
บีบาร่าไอ้ฉันกูออกก่อนกูไม่ไปกับบีบาร่า เฮ้ยไอ้โฟกัสวิ่งพลาดอยู่ในป่าหญ้า
โอ๊ยโอ๊ยกดอะไรไม่ได้เลย
เฮ้ยเอ้ย เอาดิ
เอาดิ ไอ้เหี้ยของเสียกูอยู่นี่ไงจับ
เอาดิ
เอา ไอ้เหี้ยพี่ใครช่วยกูเลย
ตีล่างตีล่าง ไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยไปแล้ว
อุ้ยเสียงเป็ด
Mission Impossible Mission Impossible
เดี๋ยวกูเอาเพื่อน
ไอ้เติ้ลเหรอ
เฮ้ยโหยังร้องอีกเหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
บนเราโดนยับยับเลยบน
บนนะครับบนจบนะครับบนจบนะครับ
ว่าไหวว่า
ไม่กลับแตกนะครับไม่
เอาเลยสัตว์
ตีของหน่อยตีเอ้ยมังกรนี่
เฮ้ยดิวไม่เงียบไปน้อง
ขอเกมอยู่พี่ยากยากยากความยาก
เฮ้ยเอาดิ
เฮ้ยทำไมอันนี้เราเงียบแปลกๆวะวันเนี้ย
เฮียอะไรกูวิ่งกูงงอยู่เนี่ยอ๋อไอ้นี่ไม่ต้องใช้เลนก่อนยิงเหรอเนี่ยกูก็กดมั่วแหละนานเลย
ใช่พี่เล็งได้
เฮ้ยพี่บีอยากกลัวพี่มากลางมาหาผมช่วยเอง
กลางมาเลย
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลยจับหน่อยจับหน่อยยัดดิยัดดิไหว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  บวกดิบวกดิ ไป ไป
อยู่ไหน
ไอเจมึงหนีไปไหนไอเจมึงหนีไปไหน
เรดี้
หนีไปไหนวะเอ้ยปีหน่อยปีหน่อยปีหน่อย
เฮ้ย
ไปตีโอ้ยกูตายกูตาย
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
อุ้ยใครตายอุ้ยตายยังหมามันมาอุ้ยอุ้ยอ้าวเยี่ยมกูก็ตาย
ไอ้ทีมกูไปไหนหมดวะเงียบกิ๊บเลย
กูตาย ช่วยได้ด้วยเหรอเฮ้ยทีมเราใครช่วยเล่นไม่เกี่ยวกลับมาก่อนไม่เกี่ยวอยู่ไหน
ไม่เกี่ยวอยู่ไหนไม่เกี่ยวอยู่ไหน
ส่งมิเกลกลับบ้าน
ปา skill ปา skill
เร็วเร็วเอามิเกลกลับบ้าน
เลยเลยเป็นไงเล่าเป็นไงเป็นไง เอ้ย เอ้ยตัวนี้โดนกูแล้วเอาหมดมั่ว
เฮ้ยไม่มีหลังเฮ้ยชิบหายแล้วเว้ย กลับบ้าน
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 เอ้ยเอ้ยกูกลางมากตรงนี้เลยอ้าวเฮ้ย ชนะเฉยเลยสัตว์นะ ไอ้ออนไอ้ออน
บอกแล้วว่าผมจะเอาชนะคุณ
แม่งไม่มีประโยชน์เลย
กูเล่นมือเดียว
กันสิสัตว์ไอ้เหี้ย เหี้ยเอ้ย
Congratulations! You win!
อ่ะก็สำหรับทีมที่ชนะเราก็จะมีถ้วยรางวัลให้นะครับ ก็คือถ้วย แชมเปี้ยน ROV อะไรนะชื่ออะไรนะชื่อ โคตรจะวาวุ่นแชมเปี้ยน ROV โคตรจะวาวุ่นนะครับ
ไอ้สัตว์นึกว่าเทพเจ้าทอ
มาเข้าแถวเข้าแถวเนี่ยทีมเรารับถ้วย
นี่ถ้วยจริงเหรอเนี่ย เอาตบมือ พูดอะไรหน่อย
อ่ะครับแล้วถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฮะสำหรับช่องเดอบวมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจ๊ะกุ้งกลิ้งกุ้งกลิ้งครับวันนี้ไปแล้วพร้อมกับถ้วยว้าว ROV
เอาไปเลยถ้วยไอ้สัตว์กูอยากได้อะไร
ที่มึงขึ้นมาเป็นครึ่งวันของวัน
<laughs>